กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายพลากร พิมพะนิตย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดกาฬสินธุ์เขตอำเภอยางตลาดอำเภอฆ้องชัยพรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานครับเกษตรกรคือกระดูกสันหลังของชาติผมยังจำประโยคข้างต้นนี้ได้ตั้งแต่สมัยอยู่ในรั้วโรงเรียน ประโยคดังกล่าวเป็นข้อเท็จจริงทางสถิติ จวบจนถึงปัจจุบัน โดยในช่วง3ทศวรรษที่ผ่านมาแรงงานไทยอยู่ภายใต้เกษตรกร ราว30%ท่านประธานครับ เกษตรกรใช้ที่ดิน ไปทั้งประเทศประมาณ40%ปัจจัยนำเข้าเท่าเดิมผลผลิตที่ได้กลับมีสัดส่วนลดลงอย่างต่อเนื่องดังปรากฏในส่วนแบ่งของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหากเปรียบเทียบกับประเทศต่างๆในภาคเกษตรกรไทยถือว่า เติบโตและล่าช้าและมีแนวโน้มที่จะมีความสำคัญในฐานะ ผู้ส่งออกรายใหญ่จะลดลงอย่างต่อเนื่องจากตัวเลขส่วนแบ่งการตลาดไม่ว่าจะเป็น ในอดีตที่คนไทยสามารถพูดได้อย่างภูมิใจว่าเป็นแชมป์ แต่ในปัจจุบันเราค่อยๆสูญเสียตำแหน่งดังกล่าวให้กับประเทศเพื่อนบ้าน ท่านประธานครับ ปัจจัยของเกษตรกรสิ่งแรกคือเรื่องของที่ดิน โดยกว่า50%มีที่ดินน้อยกว่า10ไร่ และในขณะที่เกษตรกรที่มีที่ดินมากกว่า20ไร่คิดเป็น20%เท่ากับความเหลื่อมล้ำในสิทธิ์ของที่ดินเนื่องจากเกษตรกรไทย มากกว่า40%ไม่มีที่ดินทำกิน ผมอยากให้ทบทวนเรื่องของโซนนิ่งในการทำการเกษตรเพื่อให้ตอบโจทย์เรื่องคุณภาพสินค้าและมีความเหมาะสมเรื่องอุปสงค์อุปทานลดปัญหาที่รัฐต้องแบกรับเงินส่วนต่างจากการปลูกพืชที่ไม่เหมาะสมกับพื้นที่และได้สินค้า ที่เป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่นง่ายต่อการทำการตลาดและเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภค ปัจจัยที่2ซึ่งเปรียบเสมือนเส้นเลือดหล่อเลี้ยงในภาคเกษตรกรคือการเข้าถึงแหล่งน้ำครับท่านประธานรัฐต้องมีแนวทางการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ ปัจจัยต่อมาเรื่องภัยพิบัติครับ ที่นับวันยิ่งมีความถี่และความรุนแรงของภัยพิบัติจากสิ่งแวดล้อมที่มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้น ทั้งไปปัญหาภัยแล้งน้ำท่วม ต่างๆ และสำคัญที่เราพูดมาในวันนี้ทั้งหมดคือเรื่องสินค้าการเกษตรตกต่ำ หาทางออกให้กับพี่น้องเกษตรกร หนีไม่พ้นเรื่องต้นทุนการผลิต ที่สูงทำให้ขาดทุนเรื่องของการนำสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาทุบราคา สินค้าพี่น้องเกษตรกรภายในประเทศไทย มาตรการการส่งออกเรื่องกฎหมายการส่งออกทางการค้าการกีดกันทางการค้า ท่านประธานครับ ผมเป็นสสจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เขาเรียกว่าไอ้หนุ่มนาข้าว เรื่องจริงยืดอกยอมรับครับท่านประธานแต่พอเวลาสาวนาเกลือถามว่าปีนี้ขายข้าวได้ราคาไหม คอตกครับขาดทุนทุกปี แทบจะกินข้าวกับเกลือแล้วครับท่านประธาน ปัญหาปุ๋ยแพงน้ำมันแพงค่าไฟแพงผลผลิตตกต่ำ หนำซ้ำภัยธรรมชาติที่ยากจะคาดเดา น้ำท่วม เกือบทุกปี ท่านประธานครับ ในปกติประเทศไทย จะผลิตข้าวได้ข้าวเปลือกได้32ล้านตันสีเป็นข้าวได้20ล้านตัน แบ่งบริโภคในประเทศ10ล้านตันเก็บไว้เป็นพันสต็อกประมาณ2ล้านตันและส่งออกไปต่างประเทศ8ล้านตันขอสไลด์ด้วยครับ ปัจจัยที่ทำให้ราคาข้าวไทยแข่งขันไม่ได้คุณภาพ ข้าวไทยสู้ประเทศคู่แข่งไม่ได้ ต้องตอบคำถามนี้ก่อนครับว่าโดยที่ผ่านมาไทยได้สนใจเรื่องนี้ ไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีผลผลิตต่อไร่ต่ำที่สุดในโลกประมาณ460กิโลกรัมต่อไร่ขณะที่หลายประเทศพันธุ์ข้าว ให้ผลผลิตสูง ต่อไร่เกือบ1ตันและการที่ไทยพยายามจะตั้งราคาข้าวให้สูงอยู่เรื่อยๆนั้นต้องดูว่าคุณภาพของข้าว เป็นเรื่องสำคัญหรือไม่ ดังนั้น สิ่งสำคัญของการแก้ไขปัญหานี้คือการปรับปรุงยุทธศาสตร์ใหม่เร่งผลักดันให้มีการพัฒนาพันธุ์ข้าวใหม่ๆเป้าหมายแรกคือไทยต้องมีข้าวพันธุ์ใหม่ตามที่ตลาดต้องการ และผลผลิตต่อไร่สูงเพื่อให้ชาวไทยแข่งขันในเวทีโลกได้ หากจะแก้ปัญหานี้อย่างถาวรคือจะต้องทำให้เกษตรกรชาวนาลดต้นทุนการผลิตทำนาเหมือนเดิมในที่ดินแปลงเดิมแต่ใช้ทุนน้อยลง แล้วได้ผลผลิตจำนวนมากขึ้นในแต่ละคราว แต่วันนี้มันทำได้ยากครับท่านประธานเพราะน้ำมันแพงปุ๋ยแพงยาฉีดทุกอย่างแพงหมด ก็ฝากท่านประธาน ถึงเรื่อง ไปยังฝ่ายบริหารฝ่ายรัฐบาลถึงท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หาทางออกเพื่อพี่น้องชาวเกษตรกร ทั่วประเทศด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ